แหมแหมทีก้าเป็นเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยนะเนี่ย <laughs> พี่ชาเข้าไปไม่ได้ พี่ชาตัวใหญ่เกินไป <laughs> นี่ อ้าวมูลี่ มูลี่ <laughs> พี่พูดผิด
เรียกมูลี่ก็ได้นะ
เอามูลี่ดีกว่า
ก็ได้
ว่าแต่ว่าซูซี่ไปไหนหรอ ลูลี่
ไม่รู้ ฮะแครอทจะไปคนแรก เออ ช็อกโก้ก็จะไป
รอด้วยสิ
รอด้วย
ฉันไปก่อนนะ
เอวซูชิไปคนสุดท้าย
<laughs> แครอทมาแล้ว
ช็อกโก้ก็จะมาด้วย
มาแล้วมาแล้ว อ้าว แครอท ช็อกโก้ พุดดิ้ง
ไอติมก็จะมา ซูชิมาเกยสุดท้าย
เล่นกันไอติมจะเล่นตรงนี้
ฮะแครอทจะเล่นตรงนี้ <laughs> ว้าวว้าว อ้าวซูซี่ ว่าไงพี่จ๋า ทำไมซูซี่ตัวดำจัง หนูไปเล่นโคลนมา สนุกไหม สนุกมากเลยพี่
อะ อาจารย์ทำไมห้องเรามีรอยโคลนเต็มเลยเนี่ย อย่าบอกนะว่า
พวกมันไปเล่น ตรงโคลน
ตายแล้ว แล้วพี่ใครวางโคลนตรงเนี้ย โหรอยเท้าเต็มเลยพี่มาตาม แม่ ฮะอะไรลูก โอ้กุญแจทองของแม่นี่ เฮ้ยนี่มันรอยเท้าเต็มไปหมดเลย และพวกหมาแมวนี่มันเลอะโคลนเต็มไปหมดเลยบ้านเละเทะไปหมดเลย แม่ตรงนี้มีโคลน เฮ้โคลนจากไหนเนี่ยเอาแล้วเสื้อผ้าใครเนี่ยไม่ใส่ลงตะกร้า โอ้ย แม่เบื่อแล้วนะ แม่โคลนจากไหนอะ วิว หรือว่าพ่อน่ะเผลอเทโคลนมาตรงนี้ สงสัยพ่อแน่เลยเนี่ยโอ้ย ลูกๆตั้งสติเรื่องจิ๊บจิ๊บเดี๋ยวพวกลูกน่ะจะไปทำความสะอาดห้องนะเดี๋ยวแม่น่ะจะเคลียร์ไม่ใช่สิหมายถึงแม่จะทำความสะอาดห้องแม่พูดผิดอ๋อแล้วพวกหนูนะ ก็ไปทำความสะอาดน้องหมาน้องแมวเดี๋ยวแม่ซักผ้าด้วยซ้ำ มีคนไม่เอาผ้าลงไป อุ้ยลืมใส่ นี่ อ่ะ เดี๋ยวแม่จะทำความสะอาดนะเดี๋ยวแม่เตรียมของมาก่อนปิ้ง เป็นไปได้นะถ้าแม่เจอพ่อนะแม่จะดุไม่ยั้งเลย อุ้ยแม่โหดไป งั้นพวกลูกไปทำความสะอาดน้องหมาน้องแมวเร็ว น้องหมาน้องแมวมันนี่เลยหมาน้องแมวสูซี่และกันตัวดี นี่ไอติมด้วยแครอทที่กาชุบมันแครอทไหน ช็อกโก้ พุดดิ้งไปด้วย โอ้แล้วที่สำคัญพี่ลืม มูลี่
มูลี่ไม่ได้ไปเล่นไม่ต้องทำ
โอเคสัปดาห์หน้าพี่ค่อยทำเพราะหนูเพิ่งอาบน้ำไปสัปดาห์ที่แล้วเนาะนั้นเดี๋ยวพี่น่ะทำความสะอาดน้องตัวนี้ก่อนนะ
มาแต่พี่นิจา พูดกับแมวได้ยังไง
ไม่รู้อะเดาเอา
โอ้ย ก็กินปลาได้ไหม
อย่าเพิ่งเอาไปเบ่งน้องก่อนเดี๋ยวทำความสะอาดก่อน อุ้ยอย่าเพิ่งทำความสะอาดซะก่อน ทาพื้นลง นี่สำหรับทาพื้นห้องน้ำ เราทาพื้นห้องน้ำสิ โอเค ขัดออกได้ง่ายเลย
แล้วชีก็จะให้น้องเล่นตรงนี้นะ
ได้เอาสบู่ด้วยนี่ ที่แป๊บนึง นี่สบู่แมว สบู่หมางั้นพี่อาบน้องหมาก่อนนะ เดี๋ยวรอก่อนสิจ๊ะ สบู่หมา ขัดตัวโอ๊ยทำไมสระน้ำมันน่ารำคาญจัง ขัดตัวนะจ๊ะ น้องพุดดิ้ง เนี่ยก็แค่นี้สนุกจะตายไป
พุดดิ้ง happy ที่สุดเลย พุดดิ้งชอบในการอาบน้ำแล้วก็พุดดิ้งชอบเล่นโคลนด้วยและที่สำคัญชอบว่ายน้ำด้วยนะ แต่ก็ว่ายน้ำทีไรเป็นหวัดทุกที พุดดิ้ง ถูหูให้สะอาดด้วยล่ะขี้หูเต็มเลย เฮ้ย อย่ามาว่าพุดดิ้งแบบนี้นะ พุดดิ้งชอบกินพุดดิ้ง <laughs> พุดดิ้งพี่ก็ชอบกินพุดดิ้งเหมือนกัน อาจารย์พี่จะกินหมาเหรอ เปล่าเปล่าเปล่าพี่ไม่กินหรอกไม่น่ากินด้วยซ้ำ <laughs> โอ๊ยเสร็จตัวหนึ่งแล้วอาบหมาทีไรอยากจะอาบตัวเองไปด้วยที น้องหมาอยากเล่นน้ำไหมกระโดดลงน้ำเลย อ่ะใครอยากมาต่อจ้า พี่ <laughs> นั่งเองเถอะ น้องไอติมนะจ๊ะ สบู่มาเลยจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องหมา จะไปเล่นไหนจ๊ะอ่างคนไหมนี่อ่างตรงนี้อ่ะไปเล่นเดี๋ยวพี่เปิดน้ำไว้ ใครเสร็จแล้วไปอาบตรงนั้นนะเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นที่อาบทีก้า พาน้องไปอาบตรงนั้นเดี๋ยวไปถามแม่ก่อนนะว่าจะเอาฟองน้ำ ไม่ต้องถามนี่ฟองน้ำมาไป โอเคครับพี่ จ็อกโก้มาด้วยพี่จะอาบให้นะ <laughs> สนุกจังเลยอาบน้องแครอทด้วย น้องสะอาดแล้วนี่น้องช็อกโก้ตาน้องบ้างนะ <laughs> Thank you ฉันชอบการอาบน้ำที่สุดมันเย็นสบาย ใช่ใช่ใช่แล้วแครอท ฮ่า คลิปนี้จ้า ไหนๆก็ไหนๆน้องได้ทำความสะอาดพื้นไปด้วย สะอาดแล้ว จ้ะ ไปเล่นน้ำก่อน พาน้องไปเล่นน้ำก่อนนะจ๊ะลองไปเล่นน้ำ <laughs> มีตรงห้องนอนอีกเนาะแต่แม่ใช้คนละอันใช้ขัดเลย เดี๋ยวเครื่องนี้มาด้วยระวังลื่นด้วยนะจ๊ะตรงห้องน้ำอ่ะ ค่ะ อ่ะซูซี่มาอาบน้ำอีกรอบ สะอาดวิบ ลงไปจ้า เสร็จยังทีก้า เสร็จแล้วโอ้พี่ลืมไปทีก้าปิดน้ำว่ะ
อ้าวซูซี่ เอ้ยไม่ใช่ซูซี่สิ แครอทกับช็อกโก้ คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าแครอทช็อกโก้มาจากไหน
ใช่ แครอทกับช็อกโก้เป็นลูกของ แมวตัวไหนสักตัวหนึ่งอะค่ะอ๋อ เขามาจาก มาจากมูลี่ค่ะน้องชื่อช็อกโก้ แล้วก็มูลี่ก็มีลูกอีกตัวหนึ่งชื่อแครอทค่ะตัวสีส้มนะคะ น้องเพิ่งเกิดใหม่น้องต้องกินนม แต่ว่าลูกๆแต่ละตัวเนี่ยไม่ค่อยอยากจะคุยกับมูลี่เพราะมูลี่ เบื่อง่าย เคกินยาไม่ใช่กินยาสิ หยดนี่ด้วย โอเค เสร็จ ไป เดี๋ยวเช็ดตัว นะ ไปเลยจ้ามูลี่ เอ้ย พี่ชีสิมูลี่ ช็อกโก้ระวังนะ ช็อกโก้กระโดดเลย
ว้าว
ฉันรักแครอท มาอีกตัวหนึ่ง แปพุดดิ้ง พุดดิ้งชอบนอนหลับ อาซูซี่ ซูซี่คนนมฟู
โอ้ยบินกันเป็นฮีโร่เลยเนาะ น้องตัวสุดท้ายนะจ๊ะ น้องไอติม ที่กล้าอาบน้ำด้วยคนไหม ไม่ เอาเก็บให้เรียบร้อยด้วย แม่ทำเสร็จยังอ่ะ กระโดดไปมันเตียงตัว แม่เดี๋ยวมาช่วยไหมอุ้ยไม่ต้อง สะอาดเรียบร้อยหมดจบปัญหา ฉีดจะฉีดด้วย แม่เอาของไปเก็บก่อนนะจ๊ะโอ้ยแม่ตกน้ำ เก็บไว้เท่านี้แหละ
แครอทปวด ปวดปัสสาวะด้วยโอเคไป
เสร็จยังจ๊ะ
เสร็จแล้ว
โอเคไป เสร็จละคุณผู้ชมคะนั่นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะคลิปนี้ก็เสร็จแล้วนะคะก็คือเลี้ยงน้องสัตว์เลี้ยงนั่นเอง นั่นก็บ๊ายบาย